สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วเนาะ วันนี้นะคะเจ๊ชงก็จะมาเล่าถึงความในใจนะคะว่าวันนี้นะคะ มีความอัดอั้นนะคะมานานแล้วนะคะ ก็อยากจะมาเล่า ถึงความในใจนะคะว่าทำไมถึงอัดอั้นขนาดนี้นะคะก็คือ เราเป็นชาวสวนเนาะเป็นเกษตรกรนะคะ เป็นเกษตรกรธรรมดานะคะไม่มีอะไรแบบพิเศษอะไรมากมายไม่รวยนะคะ ก็เป็นคนที่พอมีพอกินนะคะ ก็ต้องทำงานทุกวันถึงจะมีกินนะคะ ก็แต่ตอนนี้นะคะไม่รู้ว่า น้อยใจมากๆนะคะ เพราะว่าของการเกษตรขึ้นหมดทุกอย่างเลยเนาะเราก็น้อยใจมากเลยว่า เราก็ทำงานทุกวันนะคะ ก็ไม่ใช่คนรวยนะคะ ไม่ใช่คนรวยเลยนะคะ ก็ มีความน้อยใจ ของเกษตรขึ้นนะคะ อย่างเช่นนะคะ ปุ๋ยนะคะเมื่อก่อนนะคะที่เคยซื้อนะคะ ก็ บางยี่ห้อลูกหนึ่งก็ประมาณ 600ถึง800 บาทนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้นะคะ บางยี่ห้อนะคะไม่ใช่บางยี่ห้อเลยเกือบทุกอย่างแต่ว่าบางยี่ห้ออาจจะไม่เท่ากันนะคะ จาก 600ถึง800 บาท เดี๋ยวนี้ จาก 1,200 ถึง 1,500 บาทนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็น ต้นทุนของเกษตรกรที่จะต้องซื้อจำเป็นนะคะ ของจำเป็นที่จะต้องซื้อเนาะก็แบบ น้อยใจนะคะ เพราะว่าเราก็ทำงานทุกวันนะคะ แล้วก็ เป็นชาวสวนเป็นผู้บริโภคเนาะก็มีความน้อยใจมาก เพราะว่า ไม่ใช่แต่เฉพาะว่าปุ๋ยนะคะที่ขึ้นนะคะ ของทุกอย่างนะคะ อย่างเช่นถุงอะไรเงี้ยที่เราซื้อมาเนี่ยก็ขึ้นราคาเหมือนกันนะคะ ขึ้นราคาหมดเลย ไม่ว่าแต่ค่าแรงนะคะ ค่าแรงของ เชื่อเนาะว่าเกษตรกรนะคะก็ บางคนนะคะก็มีอายุเยอะแล้วทำเองก็ไม่ค่อยไหวเนาะเพราะว่า บางทีเราก็ต้องใช้แรงงานนะคะ ใช้แรงงานใช้คนงานเนี่ยค่าแรงงานก็เพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ มาข้าวของก็เพิ่มขึ้นมาอีกเนี่ยมันก็เลย บางครั้งก็ชักหน้าไม่ถึงหลังเหมือนกันเนาะเกษตรกร อย่างพวกเราเนาะชาวสวนเนาะไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเป็นแบบเจ๊บ้างหรือเปล่านะคะ ถ้าใครนะคะ อย่างเช่น ของเกษตรกรนะคะ อุปกรณ์การเกษตรนะคะขึ้นนะคะ ก็อย่าลืมนะคะคอมเมนต์มาพูดมาคุยกับเจ๊บ้างก็ได้นะคะ อยากรู้นะคะว่าที่อื่นจะเป็นเหมือนกับที่เจ๊ชงอยู่นี่หรือเปล่านะคะ ก็มาพูดมาคุยกันก็ได้นะคะ หรือใคร ถูกกว่านะคะ ก็ คอมเมนต์มาบอกกับเจ๊ชงบ้างก็ได้นะคะอย่างเช่นนะคะ เดี๋ยวนี้เนาะยา เจ๊เชื่อนะคะว่าทุกคนอ่ะต้องใช้ยาฆ่าหญ้าแน่นอนนะคะเพราะว่าบางคนมีสวนเยอะนะคะแต่ มีสวนเยอะเราจะไปถอนอย่างเงี้ยใช้แรงถอนถอนถอนไปกว่าเราจะถอนได้นะคะข้างหลังที่เราถอนมา ก็ขึ้นอีกแล้วแต่ข้างหน้าที่เราจะไปนะก็ยังไม่เสร็จเลยนะคะเราก็หาของที่มาทุ่นแรงอย่างเช่นก็เป็นยาฆ่าหญ้าอะไรประมาณนี้นะคะเมื่อก่อนนะคะยาฆ่าหญ้าก็จะประมาณ700นะคะ700ถึง800บาทเนาะ ยาฆ่าหญ้านะคะ700ถึง800บาทต่อกิโลนะคะเดี๋ยวนี้ขึ้นมา900กว่าบาทถึง 1,300 บาทต่อกิโลนะคะอันนี้ต่อกิโลนะคะคือขึ้นนะคะก็จะทำให้แบบ บางทีอ่ะเราก็ทุนน้อยด้วยนะคะทุนน้อยนะคะทุกคน มันเป็นความอัดอั้นในใจนะคะไม่ ได้พาดพิงอะไรใครนะคะแต่ว่ามันเป็นความอัดอั้นตันใจของเกษตรกรชาวสวนนะคะที่ทำงานทุกวันเนาะแล้วก็เราก็เองก็ไม่ได้รวยนะคะก็ไม่ได้รวยไม่ได้มีทุนมากมายนะคะก็คือ สมมติเรามียางอย่างเงี้ย เรามีสวนยางเราก็ เอารายได้จากสวนยางที่เราตัดเนาะแต่ว่า ราคายางของเราอ่ะ มันก็ไม่ใช่สูงนะคะไม่ใช่สูงบางที่ก็ ต่ำนะคะบางที่ก็ต่ำบางที่ก็สูงอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบ รายได้ของเรามันมีราคาถูกเนาะมันก็ มีความน้อยใจนะคะทุกคน ค่ะอย่างเช่นถ้าเป็นสวนทุเรียนเนาะเดี๋ยวนี้ถ้าใครนะคะเขาทำเป็น แบบยาฉีดเองอะไรเงี้ยมันก็ดีไปนะลดต้นทุนแต่ว่ามันก็ต้องใช้ต้นทุนในการทำเหมือนกันนะคะ บางคนนะคะอย่างเช่น เจ๊ที่รู้จักหลายๆคนเนาะทำสวนทุเรียนเนี่ยเมื่อก่อนเนาะ ยาแค่ตัวเดียวอ่ะเขาสามารถที่จะแบบดูแลนะคะดูแลได้ป้องกันได้หลายอย่างนะคะป้องกันได้โรคราโรค เพี้ยโรคอะไรเงี้ยคือยาแค่ตัวเดียวเราก็สามารถที่ป้องกันได้หลายอย่างแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่นะคะทุกคนเขาจะแยกออกมาเลยอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราเพิ่มต้นทุนอีกเนาะมันก็ เป็นความน้อยใจนะคะทุกคนมันน้อยใจ มากเลยนะคะเพราะว่าขยันนะคะ ทำตั้งแต่เช้านะคะทุกคนตั้งแต่เช้าแล้วก็มาถึงเย็นนะคะถึงจะพักกันเนาะชาวสวนทุกคนเป็นอย่างนี้นะคะชาวสวนทุกคนเป็นอย่างนี้นะคะ ค่ะเจ๊ชงเองนะคะก็เห็นใจกับเกษตรกรทุกคนนะคะเพราะว่าประสบปัญหากับตัวเองเหมือนกันนะคะก็เห็นใจทุกคนด้วยนะคะเห็นใจตัวเองด้วยนะคะก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะมีเทคนิคอะไรดีๆนะคะก็อยากจะให้แนะนำเจ๊ชงบ้างนะคะก็คอมเมนต์นะคะใต้คลิปมาเลยค่ะว่าอยากจะให้เจ๊ชงทำยังไง บอกเทคนิคมาได้เลยนะคะ แต่ว่าเพื่อนคนไหนนะคะที่มีปัญหาเหมือนเจ๊ชงเนาะก็อย่าลืมนะคะคอมเมนต์มาพูดมาคุยกับเจ๊ชงบ้างก็ได้นะคะ ก็ยินดีนะคะที่จะรับ เทคนิคหรือว่ารับข้อคิดต่างๆของเพื่อนๆนะคะ มาปรับปรุงนะคะ แล้วก็มาปรึกษากันเนาะว่าเราจะทำยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ มีเทคนิคดีๆนะคะ มาแนะนำเจ๊ชงนะคะ หรือใครมี ปัญหาแบบเจ๊ชงนะคะว่า ยังไงนะคะ ก็มาพูดมาคุยกับเจ๊ชงใต้คอมเมนต์ได้เลยจ้ะ แต่ถ้าใครนะคะอยากจะสั่งยางนะคะ ก็ สั่งได้เลยค่ะที่เบอร์ 0807822974 นะคะ ที่เบอร์เจทะ เลยค่ะ อันนี้จะ สั่งยางจะพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับยางนะคะ ก็มาที่เบอร์ของเจทะได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครนะคะอยากจะพูดคุยกับเจ๊ชงนะคะ ก็ หรือใครอยากจะ มีงานสอบถามเรื่องงานหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็สอบถามได้ที่เบอร์ 0957493542 นะคะ ที่เบอร์ของเจ๊ชงเองนะคะ หรือใครอยากจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะ 2523 AA 2523 นะคะ ที่ไลน์ของเจ๊ชงเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราเจอกันในคลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายจ้า ขอให้ทุกคน ประสบความสำเร็จเร็วๆนะคะ